สวัสดีครับลุงกมลครับ
สวัสดีครับลุงดำครับ
คลิปนี้เรามาถึงตอนที่ห้านะครับในการตามรอยเมืองคอนก็เข้าสู่ยุคที่อาณาจักรศรีวิชัยได้เสื่อมลง
ครับผม ครับ
แล้วก็ พระเจ้าศรีธรรมโศกราชหรือเมืองนครศรีธรรมราชหรือเมืองตามพลลิงเนี่ยก็ ประกาศ เอกราชแล้ว คือไม่ไม่ขึ้นต่อศรีวิชัยแล้ว
ครับผม
อ่าเพราะศรีวิชัยนี้อ่อนแอจากการรุกรานของพระเจ้า ราราเชนทระแห่ง
จุละ
โจละ
ครับ
ของอาณาจักรทมิฬ
ครับ
ลุงกมลคุ้นๆนะครับว่าคำว่าโจรเนี่ย
จะมาจากโจละนี่ไหมครับ
มาจากมาโจละแล้วก็อาณาจักรทมิฬนาดูนะ
อ๋อครับผม อืม
เราพูดกันในอดีตว่าเอ๊ะ
พวกโจรทมิฬหินชาติ
อ่าพวกโจรทมิฬ
อืมครับผม
อ่าพวกใจทมิฬหินชาติอ่าพวกพวกโจรพวกโจละเนี่ย
อ๋อครับครับ อ๋อแสดงมาจากคำคำนี้
น่าจะมาจากคำคำนี้อ่าผมก็เคยอ่านเจอมีผู้สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากคำนี้เพราะว่า
โอ้ครับเออได้ได้ ครับ
โจละเนี่ยเขาเข้ามาแล้วก็ปล้นสะดม
อืม
ปล้นสะดมแย่งทรัพย์สินจากเมืองต่างๆไป
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดที่จะปกครอง คือเริ่มจากมาตีที่ศรีวิชัยก่อน
ครับ
อ่าคาดว่าแถวแถวสุมาตรานะแถวช่องแคบมะละกาตรงนั้นครับ
อ๋อครับอย่างนั้น
แล้วก็ตีเรื่อยมาจนถึงตะโกลา จนมาถึงตามพอลิง
อืมตามบลิงนครที่พระของเรา
อ่าครับ ครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ประมาณร้อยปีนะ
ครับ
นครศรีธรรมราชหรือตามพอลิงนี่ก็ฟื้นฟูขึ้นมาได้มีกษัตริย์ปกครองตนเองนะครับคือพระเจ้าศรีธรรมโศกราช
อ๋อไปจาก
พศหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับหนึ่งพันเจ็ดร้อย
อ่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามเป็นปฐมวงศ์ของพระเจ้าศรีธรรมโศกราชต่อมาก็มีพระเจ้าศรีธรรมโศกราชที่สี่
อืมครับ
ก็คือพระเจ้าจันทรภานุ
ครับ
คลิปที่ผ่านมาก็ได้พูดได้ฟังว่าท่านมีวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่อยู่สามเรื่อง
ครับผมเรื่องที่หนึ่งครับ
อ่า เรื่องที่หนึ่งก็คือการรวบรวมหัวเมืองทางใต้นะครับ
อ๋อหัวเมืองต่างๆทางใต้รวบรวมไว้
ทางใต้สิบ สิบสองเมือง เข้ามาอยู่ภายใต้การปกครอง เรียกว่าเมืองสิบสองนักษัตรเรื่องที่สองก็คือการสร้าง พระบรมธาตุครอบองค์เดิม เป็นองค์ใหญ่ดังเช่นปัจจุบัน และเรื่องที่สามคือการยกทัพไปตีศรีลังกาถึงสองครั้ง ก็จะขอพูดเรื่องเมืองสิบสองนักษัตรก่อนครับ ลุงกมลครับ
ลุงดำครับ หลังจากที่พระเจ้าจันทรภานุเนี่ยพระองค์ได้ ตีเมืองต่างๆแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเมืองเหล่านี้จริงๆพวกเราก็คุ้นๆกันดีนะครับ
ครับครับ
ก็มีเมืองสายบุรี
ครับ
คือคือเมืองทั้งสิบสองนี้เมืองสิบสองนักษัตรเนี่ยต่อมาก็กลายเป็น อ่าเขาเรียกว่าปี
อ่า
สิบสองปี
สิบสองปี
อ่าสิบสองปีครับมีปีชั่วฉลูขาเนี่ยพวกนี้นะครับ
อ่าครับ
อ่าซึ่งมีเมืองเหล่านี้นะครับอ่าเป็นต้นกำเนิดก็คือหนึ่งกับเมืองสายบุรีก็ใช้ตราหนูเป็นสัญลักษณ์นะครับตรงกับปีชวด
ครับ วิทวดครับ
อ่าเมืองปัตตานีนะครับใช้ตราวัวก็ตรงกับปีฉลูครับ อ่าเมืองกาลันตัน ใช้ตราเสือนะครับตรงกับปีขาน นะครับแล้วก็เมือง อ่าปะหัง เมืองปะหังเนี่ยก็อยู่ทางตอนล่างของแหลมมาลายูนะครับใช้ตรากระต่ายตรงกับปีเถาะนั่นเองครับลุงดำครับ
ครับ ครับครับ
แล้วเมืองที่ห้านะครับก็คือเมืองไทรบุรีทุกวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซียเรียกว่ารัฐเกดะนะครับที่ใช้ตราอูใหญ่ครับ
อ๋อครับ ครับ
ตรงกับปีมะโรงเมืองพัทลุงตราอูเล็ก ตรงกับปีมะสิง แล้วก็เมืองตรังครับ ตราม้า ก็ปีมะเมียนั่นเองครับ เมืองชุมพรตราแพะ ก็ปีมะแมครับ
ครับ
เมืองบรรทายสมอก็คือเมืองชยาลุงดำครับ
ครับ
นี่ก็เป็นตราลิงนะครับสัญลักษณ์ของเมืองของเขาก็ตรงกับปีวอกนั่นเอง เมืองสะ อุเลา
ซาอุเรา
ก็มืออ่ากาญจนดิษฐ์
อ๋อครับครับ
อ่าครับครับครับกาญจนดิษฐ์นั่นเองนะครับตราไก่
ครับครับ ครับ
ก็ตรงกับปีรากา เมืองตะกัวป่ามีตราสุนัข
ครับ
ตรงกับปีจอ และก็อีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองกระบุรี ตราหมูครับปีกุลนี่คือสิบสองเมืองที่พระเจ้าจันทรภานุ ปกครองนะครับอยู่ในความปกครองของท่านเพราะนั้นเรียกว่าเมืองสิบสองนักษัตรลุงดำครับ สัญลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับ ตราประจำจังหวัดก็คือรูปพระธาตุแล้วก็มีรูปสัตว์ต่างๆที่กล่าวมาแล้วทั้งสิบสองเนี่ย ล้อมรอบ
ครับ
นะครับทีนี้ต่อไปนะครับ ลุงดำจะนำเสนอเกี่ยวกับอะไรครับ
ในคลิปต่อไปเนี่ยก็จะนำเสนอในเรื่องของ เอาพระธาตุนครศรีธรรมราช ที่พระเจ้าจันทรภานุได้ ได้สร้างขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยครับแต่ว่าเราจะเริ่มตั้งแต่ ยุคแรกเลยครับ
ครับผม
ตั้งแต่ตำนานนางเอ๋ชลาพระทันทกุมารก็พระเจ้าจันทรภานุ มาสร้างเป็นองค์ใหญ่อย่างเช่นปัจจุบัน ในอดีตเนี่ยเราเชื่อกันว่า ในยุคที่พระเจ้าศรีธรรมโศกมาสร้างเจดีย์ไปครอบเจดีย์องค์แรกที่
ครับ
นางเหมชลาและพระทันทกุมารมาสร้างไว้เนี่ย เป็นทรงศรีวิชัย
อืมครับ
แต่ เหตุผลทางวิชาการที่สำรวจล่าสุดนะครับ
อ๋อครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
นะไม่ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ครับมีลักษณะรูปทรงอย่างไรเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปครับ
โอ้ครับผมเพราะฉะนั้นขอเชิญท่านติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับอ่าเที่ยวตามรอยตำนานนะครับ
ครับของลุงดำนะครับ
ลุง ครับครับ คลิปนี้ก็ขอจบสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับครับครับขอบคุณ